ชื่อนางระเบียบหมื่นยงวัดขวาง หมู่3ฮอร์โมนตัวทิชเชอร์ เป็นแบบเร่งรากแตกกอดีเขียวดี แต่นี้เชื้อรารากและใบ ดีมาก ตอนที่ผ่านมานะ แมงอีหล่าระบาดมากเลย ทั้งขีดทั้งหยด ดีมากเลยตายดีอะไรดีหมดทุกอย่าง ขวดหนึ่งใช้ถ้าลงมากๆก็คือใช้4ฝาต่อน้ำ200 ลิตร
อืม
แต่ถ้าเท น้ำ5 ลิตรต่อยา1ขวด ได้ผลผลิต5ไร่ ช่วงรวงสุดท้ายข้าวเริ่มออกหมดแล้ว ห่อหนึ่งใช้2ถัง น้ำ400 ลิตร สุกเร็ว น้ำหนักดี เมล็ดเต่งดีทุกอย่าง
โอเค
ความชื้นน้อย พ่อค้าถูกใจเลยละ โอเคเลยใช้คานอะ
โอเคค่ะ